สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องหมอลำเก๋ทุกทุกท่านนะคะมื้อนี้เก๋สิมีเพลงเด็ดๆเพลงดีๆมาเสนอผลงานให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนะคะขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะคะช่วงนี้เย้ฉลอง สี่หมื่น ซับแล้วนะคะให้มันหอดหาหมื่นซับเก๋จะแจกเสื้อแฟนคลับเด้อพี่น้องเด้อแจกเสื้อแฟนคลับหมอลำเก๋สุพัตรานะคะพี่น้องขาถ้าหอดหาหมื่นซับนะคะภายใน อาหอดวันเกิดเก๋กันแล้วกันยี่สิบกรกฎาคมนะคะให้มันหอดหาหมื่นซับถ้าถึง วันที่ยี่สิบเดือนกรกฎาคมถึงวันเกิดของเก๋เก๋จะ แจกเสื้อแฟนคลับนะคะให้พี่น้องได้ทุกผู้ทุกคนค่ะที่พี่น้อง กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะที่แน่ๆพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่ง อ่ะ อันที่สามด้วยค่ะมันจะมีหนึ่ง สอง สามนะคะกดติดตามแล้วก็จะมีกดกระดิ่งข้างบนชั้นที่สามนะคะให้พี่น้องบ่พลาดคลิปต่อไปนะคะขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามแล้วนะคะเมื่อนี้เก๋กสิมาลองเพลงให้พี่น้องฟัง cover เพลงอาจจะบ่ม่วนปานใดนะคะแต่ว่า อ่า ก็อยากลองให้พี่น้องฟังด้วยด้วยด้วยเหตุผลที่ว่าหนึ่ง มันมันม่วนแล้วก็เข้ากับชีวิตเจ้าของนะคะบ่มีผู้ใดขอค่ะบ่มีผู้ใดขอแต่ว่าเก๋สลออยากลองนะคะ อ่ะมาฟังกันเลยค่ะเพลงกูเป็นมาเมดแล้วนะคะ cover เพลงอันนี้คือครั้งแรกนะคะพี่น้องคือ ตั้งแต่กี้เก๋ก็เคยลองให้พี่น้องฟัง ในผลงานไลฟ์สดประมาณ สามสี่ ครั้งนี่แหละแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็เลยเอามาเฮ็ดเป็น cover นะคะ เชิญรับชมรับฟังนะคะพี่น้องสามารถคอมเมนต์ ข้างล่างให้เก๋อ่านในเด้อ อาจจะบ่ทันเนื้อนะคะหรือว่าอาจท่อนใดอาจจะไหล ก็ขอโทษขออภัยนะคะ ขออนุญาตอ่านเนื้อค่ะ สะพานอีหยังมันละอาย แล้ว ก็พอมาเมื่อสู่แนวแล้ว บ่แม่นบ่ ทั้งเจ้าชู้ทั้งหลายใจเฮ็ดมึงให้เสียใจ น้ำตาคลอ มึงสิทนต่อไปสันบ่คำหมู่เว้า มา ก็เลยว่าคำว่าหักมันยอมทุกอย่างอีหลีละสู้ สู้บ่ได้เป็นคู่สู้บ่ฮู้ดอกเอาจังสีกูสิเว้าสู่ฟังว่าเป็นหยังกูคือหักทั้งที่เขาหลายใจเป็นหยังกูคือทนเขาได้ มันเป็นแบบนี้ ฟังเด้อ คนโง่คนซัวคนบ่ถึกฮักคนถึกทิ่มถึกปาถึกปล่อยให้มีน้ำตาโง่คือควายปึกคือหมากูเป็นมาเมิดแล้วสิปึกอีกสิโง่อีกสิเป็นหยังกะฮักเขาหลายปานนั้นสิให้เฮ็ดจังใดกะย้อนว่าฮักเขาหลายจังใด กะยอม ลองบ่ทัน <laughs> หน้าสดคักโพดพี่น้อง คอมเมนต์มาให้อ่านเด้อครั้งแรกพี่น้องค่ะอย่าถือสากันเด้อ ก็เลยว่าคำว่าหักมันยอมทุกอย่างอีหลีละสู้ สู้บ่ได้เป็นกูสู้บ่ฮู้ดอกเอาจังสีกูสิเว้าสู่ฟังว่าเป็นหยังกูคือหักทั้งทั้งที่เขาหลายใจเป็นหยังกูคือทนเขาได้ มันเป็นแบบนี้ฟังเด้อ โย โย ก็กูเป็นมาเมิดแล้วคนบ่คนซัวคนบ่ถึกหักคนถึกทิ่มถึกปาถึกปล่อยให้มีน้ำตาโง่คือควายปึกคือหมากูเป็นมาเมิดแล้วสิปึกอีกสิโง่อีกสิเป็นหยังกะหักเขาหลายปานนั้นสิให้เฮ็ดจังใดกะย้อนว่าหักเขาหลาย จังใดกะยอมก็กูเป็นมาเมิดแล้วคนโง่คนซัวคนบ่ถึกหักคนถึกทิ่มถึกปาถึกปล่อยให้มีน้ำตาโง่คือควายปึกคือหมากูเป็นมาเมิดแล้วสิปึกอีกสิโง่อีกสิเป็นหยังกะหักเขาหลายปานนั้นสิให้เฮ็ดจังใดกะย้อนว่าหักเขาหลายจังใด กะยอม อย่าว่าลองง่ายเด้อเพลงนี้พี่น้องใส่อารมณ์เป็นตะไนนะคะอันนี้คือว่าท่านในร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ขอบคุณค่ะ พี่น้องอันนี้คือว่าท่านในร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะคือหนึ่งคือเฮาหัด จากที่ฟังใน ยูทูบนะคะคือ ว่าท่านในหัดเป็นชิ้นเป็นท่อนนะคะก็ขอโทษขออภัยหลายๆบางบางท่อนก็สิลองท่านบางท่อนก็สิลองตกบางท่อนก็สิขึ้นบ่ถือขี้นะคะก็สิพยายามมาขอบเบิ่งให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนะคะขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะคะขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนนะคะมื้อนี้ เป็นมื้อที่เก็บไปตัดไหมมานะคะอ่ะนี่คือหน้าสดๆนะคะพี่น้องขา หน้าสดๆนะคะตา ตัดไหมตั้งแต่ วันที่หกนะคะปกติตาจะตัดไหมเจ็ดมื้อนะคะแต่ว่าข้างสองอาทิตย์ค่ะมื้อนี้ครบสองอาทิตย์ สองอาทิตย์แล้วค่ะก็เลยได้ไปตัดไหมอยู่ข้างนะคะปกติมันสิมีเส้นนะคะ อันนี้ตานะคะบางคนก็สิว่ามันตาปูตาโป บ่งามขึ้นหน้าเก่านะคะแต่ว่าหน้าเก่าพี่น้องขามันก็ตาตกเนาะด้วยอายุของเฮาแล้วก็ นี่เฮาหากินน้ำหน้าตานะคะก็สิ ทุกคนก็อยากสวยหมดล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าสิถูกหมอดีหรือว่าหมอบ่ดีนะคะอ่าหรือว่าถูกหมอหัดใหม่หรือว่าถูกหมอ ที่มีความเชี่ยวชาญนะคะกับพี่น้องก็ ก็เลือกเบิ่งนะคะคลินิกดีๆกับศึกษาก่อนนะคะอันนี้คือเกเฮ็ดมาในประมาณวันนี้วันที่สิบสี่นะสองอาทิตย์แล้วได้สำนีเกก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะหน้าสดนะคะพี่น้องขา อันนี้คือเฮาว่าสิไปอาบน้ำก็เลยมาคิดพ้อก็เลยมาคิดพ้อเพลงที่พี่น้องอยากฟังแล้วก็อยากให้เก๋ cover หลายๆผลงานเพลงนะคะแต่ว่าเก๋ก็เลยหยิบยื่นเพลงนี้เข้ามานะคะ ฝากพี่น้อง คอมเมนต์มาให้เก๋อ่านนะคะฝากพี่น้องพี่น้องใดที่เบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่บ่ทันได้ติดตามนะคะกดติดตามช่องหมอลำเก๋ด้วยนะคะให้เก๋ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะพี่น้องเบิ่งหลายเก๋ก็ได้มี กำลังใจเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งดูๆถ้าพี่น้องเบิ่งหน่อยเฮาก็บ่มีกำลังใจนะคะแต่เด็กเกสิมีเราอ่าเราเราเล่าประวัติความเป็นมาของเก๋สุพัตรานะคะเพิ่งจะออกไป อี พี แรกนะคะแต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่มีโอกาสสิได้ไล่ให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่า ด้วยที่ว่าเก๋ไปตัดไหมไปตัดไหมนะคะก็เลยบ่ได้เฮ็ด ถ้ามื้อได้ว่างนะคะเก๋จะพยายามไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งบ่อยๆแล้วก็พี่น้องคะฝากเพจนะคะฝากเพจบ้านหมอลำเก๋สุพัตราแฟนคลับด้วยนะคะให้พี่น้องไปกดติดตามให้เก๋นำในเด้อบ้านหมอลำเก๋นะคะ ในช่องเพจนะคะอ่า เฟซบุ๊ก เพจนะคะเพจเย็บไป YouTube เด้กดไปในช่องกดไปใน YouTube นะคะแล้วก็เขียนว่าเพจบ้านหมอลำเก๋สุพัตรานะคะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามแล้วนะคะแต่ว่าคันเฮาไล่ทั้งเพจเฮาก็สามารถอ่า ลองเพลงที่มีลิขสิทธิ์ได้แล้วก็เฮาก็สามารถตัดต่อมาลง YouTube นะคะให้พี่น้องกดติดตามให้เก๋ให้มันถึง อ่าคนติดตามแล้วก็ชั่วโมงที่พี่น้องรับชมแล้วก็ ชั่วโมงที่เก๋ไลฟ์สดนะคะพี่น้องเฮาก็สิได้ไล่ทั้งเพจบัดนี้คนก็สิได้เบิ่งหลายๆนะคะเพราะว่าถ้าไล่ทางช่อง YouTube เก๋สิได้ร้องแต่ของเพลงที่บ่มีลิขสิทธิ์นะคะ ถ้าเฮาไล่ทางพุ่นเฮาก็สามารถตัดต่อได้ตัดต่อได้แล้วก็มาลงเป็นเพลงเป็นเพลงเป็นเพลงให้พี่น้องได้ได้ชมแบบเม็ดเล่นะคะก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามนะคะอย่าลืมนะคะช่วงนี้สี่ซับสี่หมื่นซับแล้วนะคะเก๋ขอ ห้าหมื่นซับภายในวันที่ยี่สิบกรกฎาคมที่จะถึงนี้อันนี้เดือนมิถุนาเดือนหน้าวันที่ยี่สิบกรกฎาคมเป็นวันเกิดของเก๋นะคะถ้าฮอดห้าหมื่นซับเก๋จะแจกเสื้อแฟนคลับ แจกเสื้อฟรีนะคะแฟนคลับเสื้อแฟนคลับหมอลำเก๋นะคะ ขอบคุณขอบคุณที่พี่น้องติดตามนะคะอยากให้เก๋เฮ็ดหยังให้พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเด้อค่ะเด้อ เสียงบ่ดีบ่ได้กินน้ำหวานเสียง บ่เลย <laughs> บางมือเก๋อาจจะเป็นบ้าเป็นบอฮะเทียอาจจะมาไล่สดล่ำสิงล่ำประยุกต์ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแล้วแต่มือแล้วแต่แล้วแต่มือบ้ามือปวงดอกแล้วก็สิจะมาพิจารณานะคะสิพยายามไล่สดซุมือนะคะช่วงนี้ฝากพี่น้องกดติดตามช่องหมอลำเก๋ด้วยนะคะคอมเมนต์เข้ามาข้างล่างให้เก๋อ่านด้วยนะคะได้เก็บขออนุญาตไปอาบน้ำกันเด้อบ๊ายบาย